คุณผู้ฟังคะช่วงแรกของรายการธุรกิจแฟรนไชส์ค่ะ วันนี้พาคุณผู้ฟังไปรู้จักกับอีกหนึ่งธุรกิจ เป็นธุรกิจที่น่าสนใจมากๆกับแฟรนไชส์ไข่ปลาหมึกทอดนะคะ พูดคุยกับคุณนพเก้าหลักเพชรผู้ประกอบการอยู่กับคุณผู้ฟังทางบ้านแล้วค่ะ สวัสดีพี่นพเก้าค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ พี่นพเก้าค่ะ ไข่ปลาหมึกทอดเนี่ยเราก็เห็นกันอยู่ทั่วๆไปอยู่แล้วนะคะ เป็นร้านตามรถเข็นบ้าง ตามแผงลอยบ้าง อะไรคือแรงบันดาลใจที่ทำให้พี่สนใจที่จะทำเป็นแฟรนไชส์ขึ้นมาคะ
ครับ ก็จริงๆ น่าจะเริ่มจากการทำงานที่ที่อยู่งานประจำเป็นงานออฟฟิศแล้วมันไม่สามารถตอบโจทย์ที่เราต้องการได้นะครับ
ค่ะ อืม
เราก็เลยมองหาอะไรที่มันใหม่ๆที่ที่เราสามารถทำได้เองนะต้องไม่ซ้ำแบบใคร
ค่ะ โจทย์ที่ว่าโจทย์ของชีวิตตั้งไว้ยังไงบ้าง
ก็เราเรามองว่ามันจะต้องมีเขาเรียกมีอิสรภาพทางด้านเวลาในการใช้ชีวิตเนี่ยเราต้องเหลือเวลาในการใช้ชีวิตมากขึ้นแล้วก็ต้องมีอิสรภาพทางการเงินมากขึ้น
อา ค่ะ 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 สองอย่างเลยคือเวลาแล้วก็เงินที่มั่นคง
ต้องครับ
ค่ะ
ในส่วนของตัวแฟรนไชส์ตัวนี้นะครับเราก็เลยมองว่ามันมีหลายอย่างในท้องตลาดแต่เรามองว่าเฮ้ยไข่ปลาหมึกทอดเนี่ยมันมีแค่วงเล็กๆที่ที่ที่คนรู้จักน้อยมากเราก็เลยมองว่าเฮ้ยถ้าเราหยิบไข่ปลาหมึกขึ้นมาเนี่ยมันน่าจะตอบโจทย์สำหรับคนทั่วไปได้เนื่องจากรสชาติที่สามารถทานได้ง่ายนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็รวมถึงความแปลกใหม่ของรูปแบบอาหารที่ที่เราจะไม่ค่อยได้สัมผัสในที่ทั่วไปมากนัก
อืม ที่เห็นก็คือขายอยู่ตามท้องตลาดทั่วไปนะคะเป็นรถเข็นบ้าง
ถูกต้องครับ
เป็นร้านเล็กๆนะคะ
เป็นเป็นร้านเล็กๆเป็นแผงทั่วไป
อืม แผงขายทั่วไปนะคะ ไม่มีเปิดเป็นร้านหน้าร้านอย่างชัดเจนอะนะคะอืม
ใช่ครับ ต้องครับ
แล้วอะไรคือความพิเศษจุดเฉพาะตัวของเรา พอเรามาทำเป็นแฟรนไชส์แล้วมันต้องโดดเด่นแล้วก็
ครับ
อีกระดับหนึ่งกับที่เห็นทั่วๆไป
ก็จริงๆแล้วเนี่ยที่เราเลือกเลยเนี่ยน่าจะเป็นสองข้อหลักๆเลยก็คือเรื่องความสดใหม่
ค่ะ
ที่ที่เป็นวัตถุดิบที่เราคัดเลือกเองเราเราไปคัดสรรวัตถุดิบเองจากต้นต้นน้ำเลยว่าเฮ้ยนี่มันสดใหม่จริงๆมันมาถึงลูกค้าเนี่ยเราจะได้ไข่ปลาหมึกที่สดจริงๆอันนี้คือข้อที่หนึ่งข้อที่สองเนี่ยจะเป็นเรื่องรสชาติรสชาติเราจะต้องมีเอกลักษณ์
ค่ะ อาค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอกลักษณ์ของไข่ปลาหมึกก็น่าจะเป็นน้ำจิ้มที่เป็นน้ำจิ้มแบบ
อืม
ไม่ใช่น้ำจิ้มซีฟู้ดทั่วไปครับเป็นสูตรต้นตำรับที่เราทำมามายาวนานแล้วก็ค่อนข้างมั่นใจว่ารสชาติเนี่ยจะเป็นเจ้าเราเจ้าเดียวที่ปรุงได้แบบนี้
ค่ะ อา
ครับ
นี่คือจุดขายนะคะของแฟรนไชส์เราแล้วแหละ
ต้อง
หนึ่ง คือความสดใหม่ แล้วก็น้ำจิ้มไม่เหมือนใครนะคะ
ครับ ถูกต้องครับ
คิดค้นด้วยตัวเองด้วยนะคะ
ถูกต้องครับ
อา มาถึงในส่วนของการบริหารจัดการบ้าง แฟรนไชส์นี้ทำมานานหรือยัง
ครับ
แล้วก็หลักในการบริหารจัดการของคุณพี่นพเก้ามีอะไรบ้าง
ครับตัวร้านไข่ปลาหมึกเองเนี่ยจริงๆเราเรามีประสบการณ์ด้านนี้มายาวนานเป็นสิบปีนะครับ
โอ้ สิบ กว่าปีแล้วค่ะ
ต้องต้องแจ้งก่อน
ค่ะ
ต้องครับฉะนั้นเนี่ยในเรื่องการบริหารจัดการร้านเนี่ยเราเราจะมองถึงคุณภาพของผู้บริโภคที่จะได้รับเป็นหลักเลย
ค่ะ
ว่าจะได้รับคือเราต้องมั่นใจว่าเนี่ยสินค้าที่ผู้บริโภคจะได้รับเนี่ยจะต้องเป็นของสดใหม่เสมออันนี้ที่เราเน้นย้ำเลยครับ
ค่ะ อืม หลักทางการตลาดล่ะคะ กลยุทธ์ทางการตลาดเราวางไว้ยังไงบ้าง
ครับ ตรงนี้จะค่อนข้างค่อนข้างที่จะอ่ายากนิดนึงเนื่องจากว่า การเลือกทำเลและที่ตั้งเนี่ยจะเป็นหัวใจสำคัญ
ค่ะ
แต่สิ่งที่เราจะขาดไม่ได้เลยก็คือเรื่องโทนสีของร้านหรือว่าการตกแต่งร้านเนี่ยให้สะดุดตาและจำง่ายเนี่ยเราจะต้องทำยังไงให้เป็นเอกลักษณ์
อ๋อ ค่ะ
ซึ่งสินค้าเราเนี่ยจะค่อนข้างที่จะ popular ในหมู่ในหมู่คนที่ยังไม่เคยเจอ
อา
เราก็เลยเลือกโทนสีของร้านให้มันดูสดใสสว่างและก็เป็นเอกลักษณ์นิดนึง
ค่ะ
ครับผมและที่สำคัญคือธุรกิจของเราเนี่ยค่าแฟรนไชส์เนี่ยเราไม่เสีย อันนี้ก็เป็นกลยุทธ์อย่างหนึ่ง
อ๋อ ค่ะ คุณผู้ฟังทางบ้าน ถ้าเกิดสนใจเนี่ย ค่าแฟรนไชส์ไม่เสีย แต่ว่าเงินในกระเป๋าต้องเตรียมพร้อมยังไง เตรียมเท่าไหร่
ครับ
แล้วก็หลักที่จะทำให้สำเร็จ หลังจากที่ลงทุนเชื่อมโยงด้วยกันแล้วมีอะไรบ้าง พี่นพเก้า
ครับผมก็คือในส่วนของที่จะลงทุนกับเราอะนะครับ จริงๆเนี่ยผมมองว่าขอให้มีเวลา
ค่ะ
ขอให้มีเวลาแล้วก็ต้องรักการขายนิดนึงเพราะว่าของพวกนี้จะต้องใช้เวลา เราสามารถที่จะเอาของเนี่ยไปตั้งให้ได้เลย
ค่ะ
เรามีแผงร้านมีอะไรไปตั้งให้ได้เลย โดยที่ไม่เสียค่าแฟรนไชส์ก็จะมีในส่วนของอ่าค่าใช้จ่ายที่เป็นแผง
อืม ค่ะ
ปกติทั่วไปที่เป็นแผงร้านนะครับ แล้วก็ค่าวัตถุดิบต่างๆ เป็นต้น
อ๋อ ค่ะ
ครับผมก็จะมีตรงนี้จัดเตรียมไว้ในราคาที่ไม่สูงมากครับ ก็จริงๆงบประมาณในห้าพันถึงหนึ่งหมื่นบาท
หนึ่งหมื่นบาท
ก็เริ่มธุรกิจได้แล้ว
อ๋อ มีเงินในกระเป๋า หนึ่งหมื่น บาท เริ่มต้นธุรกิจได้
ใช่ครับ
คือทางพี่เองจะเป็นพี่เลี้ยงตั้งแต่ไปจัดวางร้านให้เลยนะคะ
ใช่ครับ ถูกต้องครับ ถูกต้องจนถึงวัตถุดิบที่เราจัดส่งให้เลย
อืม หา position ให้ด้วย หาตำแหน่งทำเลที่ตั้งให้ด้วยนะคะ
ถูกต้องครับ ครับผม
อืม นี่คือสิ่งที่เรียกว่าคุณผู้ฟังทางบ้านเป็นการประกอบการตัดสินใจได้นะคะ
ครับ
ทั้งจุดเด่นของสินค้า แล้วก็เงินในกระเป๋าที่จะลงทุนด้วยกัน รวมไปถึงพี่เลี้ยงคอยให้คำแนะนำอย่างเจ้าของแฟรนไชส์แบบนี้ด้วยนะคะ อ่ะติดต่อได้อย่างไรบ้างคะพี่ขา
ต้องครับ ครับ ก็ติดต่อเราได้ที่เบอร์มือถือเลยครับ หลักๆ
ค่ะ
ครับ ศูนย์ แปด หก
ค่ะ
แปด แปด แปด
ค่ะ
สอง สาม แปด เก้า
ค่ะ
หนึ่งเบอร์นะครับ
ออนย้ำอีกครั้งนะคะ
แปด
ศูนย์ แปด หก แปด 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 สองสามแปดเก้านะคะ
สองสาม แปดเก้า เบอร์ที่สองครับ เผื่อเบอร์แรกแบตหมด
ค่ะ
ครับ ศูนย์ แปด สอง
ค่ะ
สี่ เก้า สอง
ค่ะ
เก้า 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 เจ็ด ครับ
ศูนย์ แปด สอง สี่ เก้า สอง เก้า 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 เจ็ด นะคะ
ถูกต้องครับ
ศูนย์ แปด สอง สี่ เก้า สอง เก้า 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 เจ็ด คุณผู้ฟังพูดคุยกันได้ช่วงเวลารายการของเราน้อยจริงๆอะนะคะ
ครับ
ก็ให้คุณผู้ฟังไปต่อยอดพูดคุยเพิ่มเติมกับพี่นพเก้ากันได้ อีกอย่างนึงมีอีกหนึ่งแฟรนไชส์ที่อยากจะแนะนำด้วย
ครับผม
ทิ้งท้ายสักนิดค่ะแฟรนไชส์นี้คือแฟรนไชส์อะไร
ครับผม
แล้วก็น่าสนใจยังไงบ้าง
ตรงนี้ก็ ครับ ตัวนี้จะเป็นตัวน้ำส้มปั่นเกล็ดหิมะนะครับซึ่งข้อดีของเราคือเราจะใช้ส้มสดๆในการปั่นเป็นเกล็ดหิมะขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ
ข้อดีตรงนี้ก็คือเรื่องรสชาติที่จะได้รับเนี่ย เราจะได้รับความรู้สึกที่เป็นส้มแท้ๆในการดื่ม
ค่ะ
ครับผม ตัวนี้ก็คลายร้อนได้ครับ
อ่า
ตรงนี้เหมาะกับบ้านเรามาก
ช่วงนี้หน้าร้อนอ่า บ้านเราร้อนมากๆด้วยช่วงนี้
<laughs> ครับผม
ราคาเริ่มต้นยังไงบ้างกับผู้ที่ลงทุนค่ะ
ตัวลงทุนของร้านนี้ก็คือ ห้าพัน บาท
กับแฟรนไชส์นี้
เหมือนกับไข่ปลาหมึกครับก็คือเราเตรียมจัดเตรียมวัตถุดิบให้เหมือนกันเรามีร้านมีให้อะไรให้จัดหาให้ได้ทั้งหมด
อืม ค่ะ ถ้าเกิดว่าทุนหนาหน่อยมีกำลังพอก็แฟรนไชส์คู่กันเลยนะคะ แฟรนไชส์ไข่ปลาหมึกทอดแล้วก็น้ำส้มเกล็ดหิมะด้วย
ต้องครับ น้ำส้ม
เนื่องจากว่าหน้าร้อนแบบนี้ด้วยนะคะ สนใจคุณผู้ฟังติดต่อไปได้ตามที่ได้ให้หมายเลขโทรศัพท์กันไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะ
ถูกต้อง
สุดท้ายพี่นพเก้าอยากจะฝากอะไรกับคุณผู้ฟังทางบ้านบ้าง
ครับผม ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลายคนตอนนี้เป็นมนุษย์เงินเดือนทำงานออฟฟิศอยากจะมีอาชีพเสริม
ครับ
หรือหลายคนอยากจะตัดสินใจเพื่อจะมีอิสรภาพทางด้านเวลาแล้วก็การเงินแบบพี่นพเก้าออกมาทำธุรกิจส่วนตัวเลย
ครับ ครับ
เชิญค่ะ อยากจะแนะนำอะไรบ้าง
ครับ ก็อยากจะให้เราเนี่ยต้องกล้าที่จะฝันนะครับและต้องกล้าที่จะทำมัน
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าความสำเร็จเนี่ยมันจะตามมาเนี่ยเราจะต้องมีสองสิ่งนี้ก่อนและต้องกล้าออกมาจากจุดที่เราเป็นอยู่ณปัจจุบันเพื่อต้องการสิ่งใหม่ที่ดีขึ้นครับ
ค่ะ ค่ะ นะคะ ส่วนคำแนะนำต่างๆก็พูดคุยกันได้กับพี่นพเก้านะคะ ทุกสาขาอาชีพเลย วันนี้ขอบคุณมากๆ ขอบคุณคุณพี่นพเก้าหลักเพชรค่ะ เจ้าของแฟรนไชส์ไข่ปลาหมึกทอด และน้ำส้มเกล็ดหิมะนะคะ
ครับ
นำเรื่องราวดีๆมาฝากคุณผู้ฟังทางบ้าน
ครับ
ขอบพระคุณมากๆค่ะ
อ่าขอบคุณมากครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดี